เปิดภาพ ใบเตย นอนเซนติเมตรบนเตียงในโรงพยาบาลสวนกลับดราม่าไส้ติ่งอักเสบทิพย์เผยใบรับรองแพทย์มารับการตรวจรักษาตั้งแต่วันที่ 9 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 66 หลังจากใบเตย สุธีวรรณนักร้องดัง ส่งตัวแทนยื่นคำร้องกับอัยการ เพื่อขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงแชร์ Forex ขีดกลาง 3D ออกไป โดยให้เหตุผลพร้อมยื่นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล ซึ่งในใบรับรองแพทย์ระบุว่า ใบเตยไม่สบาย เนื่องจากมีอาการไส้ติ่งอักเสบและมีความเครียดสูง โดยอัยการพิจารณาและให้เลื่อนมาฟังคำสั่งในวันที่ 9 พฤษภาคมเช่นเดียวกับดีเจแมนสามีใบเตยที่ได้เลื่อนการฟังคำสั่งคดีเช่นกัน เนื่องจากให้เหตุผลต้องดูแลลูก โดยดีเจแมนยืนยันไม่หลบหนีแน่นอนอัยการ ให้ดีเจแมนขีดกลางใบเตย เลื่อนนัดเป็น 9 พฤษภาคมหลังใบเตยป่วยเข้ารบจูดขีดกลางต้องดูแลลูก ดีเจแมนมาแล้วถึงสำนักงานอัยการลุ้น Forex ขีดกลาง 3D หลังใบเตยป่วยขีดกลางรอผ่าไส้ติ่งอักเสบ ด่วน ใบเตย ขอเลื่อนอัยการ นัดฟังคำสั่งคดี Forex ขีดกลาง 3D อ้างป่วยอยู่โรงพยาบาล สำหรับความคืบหน้า วันที่ 11 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 66 รายการข่าว อรุณอมรินทร์ช่องอมรินทร์ทีวี เปิดภาพ ใบเตย สุธีวรรณขณะนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล และเอกสารใบรับรองแพทย์ หลังมีดราม่าป่วยทิพย์ไส้ติ่งอักเสบ หลังนักร้องดังไปคอมเมนต์ในภาพของยูทูบเบอร์ดัง นัท นิสามณีตกควายโดยในภาพใบเตยนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ด้วยใบหน้าอิดโรย ก่อนเปลี่ยนมาใส่ชุดของโรงพยาบาล ส่วนใบรับรองแพทย์ระบุว่านต.สุธีวรรณ กุญชร มารับการตรวจรักษา วันที่ 9 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 66 ผู้ป่วยมีอาการปวดท้องด้านขวาล่าง สงสัยไส้ติ่งอักเสบ